สวัสดีครับพี่น้องแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านเป็นโอกาสดีอีกครั้งนะครับที่เข้ามาคุยกับดอกเตอร์วีห้านาที เรื่องที่เราคุยกันอยู่ในตอนนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ชายเนาะ เราก็เราก็สามารถที่จะเรียนบทเรียนได้ว่า เราจะให้สามีพ่อแม่ลูกเรา หรือพี่น้องเราเป็นผู้ชายแบบไหนตามแบบฉบับที่ดีในพระคัมภีร์ วันนี้เราก็มีเรื่องของผู้ชายดีๆนะครับที่จะมาคุยคือเรื่องของโยเซฟซึ่งเป็นช่างฝัน เราอ่านเรื่องของท่านได้ใน ปฐมกาลนะครับตั้งแต่บทที่สามสิบเจ็ดไปถึงบทที่ห้าสิบ ก็ เรื่องราวก็ยาวแต่ผมจะทำให้มันสั้น โยเซฟก็เป็นลูกคนสุดท้องนะครับในตอนนั้น อายุประมาณสิบเจ็ดก็เป็นคนช่างฝัน พ่อก็รักเขานะทำเสื้อพิเศษให้กับเขาแตกต่างไปจากพี่ๆคนอื่นพี่ก็รู้แล้วก็ ไม่พอใจนี่เป็นเหตุหนึ่งนะครับที่อยากเตือนพวกเราที่เป็นพ่อแม่ที่รักลูกไม่เท่ากันก็มักจะสร้างปัญหาให้กับพวกลูกๆนะครับอิจฉาซึ่งกันและกัน แต่ยังไงก็ตาม โยเซฟก็ฝันนะครับก็เป็นคนช่างฝันท่านฝันไปว่า อันแรกท่านก็ฝันว่า ฟ่อนข้าวของพวกพี่ๆเนี่ยมา กราบหรือโค้งให้กับฟ่อนข้าวของท่าน แล้วต่อไปก็ก็ฝันว่าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์คือพ่อและแม่และดวงดาวอื่นๆเนี่ยคือพวกพี่ๆเนี่ย ก็มาก้มกราบท่าน ความฝันนี้ทำให้พวกพี่ๆยิ่งเกลียดโยเซฟนะครับเพราะว่าโยเซฟนี่เป็นคนช่างฟ้องด้วย เวลาพวกพี่ทำอะไรผิดเนี่ยก็ไปฟ้อง นะฮะพ่อ เพราะนั้นวันหนึ่งอ่ะพ่อก็ให้เอาข้าวนะครับอาหารไปส่งพวกพี่ๆที่เลี้ยงสัตว์อยู่ก็พวกพี่ก็เลยวางแผนที่จะฆ่าน้อง รูเบนไม่อยากจะฆ่านะครับอยากจะปล่อยน้องไปส่วนยูดาห์ พี่คนหนึ่งบอกว่าขายมันไปเถอะ ในที่สุดก็ขาย โยเซฟไปเป็นทาสอยู่ในประเทศอียิปต์นะครับให้กับ โปทิฟา อยู่ที่นั่น เมียนายก็เกิดชอบโยเซฟนะครับเพราะว่าโยเซฟเป็นหนุ่มรูปร่างดีนิสัยดี ก็ ทุกวันก็เซาซีโยเซฟจนในที่สุดเนี่ย ก็แทบจะเรียกว่ากระชากเสื้อของโยเซฟเลย นะ เสร็จแล้วเมื่อโยเซฟหนีออกไป เมียนายก็ร้องว่าโยเซฟพยายามที่จะข่มขืนนาง ไม่รู้สามีเชื่อหรือเปล่านะครับแต่ก็ยังไงก็ตามก็โยเซฟก็ถูกขังคุก ตอนไปอยู่ในคุกนี้ ก็เจอ นะพนักงานที่ถวายเครื่อง เสวยให้แก่ กษัตริย์ฟาโรห์คนหนึ่งถวายน้ำองุ่นอีกคนหนึ่งถวายขนมปัง ท่านก็ทำนายฝันให้ทั้งสองคนบอกคนหนึ่งเนี่ยจะได้กลับไปทำงานตามปกติคือคนที่เสิร์ฟน้ำองุ่นส่วนคนที่เสิร์ฟขนมปังหรืออาหารนั้นก็จะถูกฆ่าตายแล้วก็เป็นจริงตามนั้น โยเซฟก็บอก เพื่อนคุกด้วยกันนะครับบอกว่าเมื่อกลับไปแล้วก็อย่าลืมที่จะเอาเรื่องของท่านเนี่ยไปกราบทูลกษัตริย์ ฟาโรห์ด้วยหรือช่วยเหลือให้ท่านได้ออกไป ครับก็ติดคุกอยู่นานนะชีวิตของท่านตั้งแต่สิบเจ็ดจนกระทั่งอายุสามสิบฟาโรห์ก็ฝันอีกฟาโรห์ฝันไปว่า วัวผอมเจ็ดตัวกินวัวอ้วนเจ็ดตัวแล้วก็ รวงข้าวผอมเจ็ดรวง นะครับกลืน รวงข้าวอ้วนเจ็ดรวง โยเซฟก็ไปทำนายฝันให้บอกว่าจะเจ็ดปีแล้งแล้วก็เจ็ดปีบริบูรณ์ นะคือเจ็ดปีบริบูรณ์ก่อนแล้วก็จะเจ็ดปีแล้งเพราะฉะนั้นเนี่ย กษัตริย์ก็เลยตั้งให้โยเซฟนี้เป็นมหาอุปราช นะครับจัดการเกี่ยวกับเรื่อง อาหารเหล่านี้และต่อมา ก็เกิดการแล้งจริงๆพวกครอบครัวของ ยาโคบนะครับที่อยู่ในแผ่นดินคานาอันก็ มาซื้อพวกพี่ๆก็มาซื้ออาหารกัน โยเซฟครั้งแรกก็แกล้งทำเป็นไม่รู้จักนะครับ เสร็จแล้วก็เอา ถ้วยนะดื่มของ ของท่านเนี่ยใส่ไว้ในถุงของพี่น้องเสร็จแล้วก็จับพี่ไว้สองคนเอาไว้เป็นตัวประกัน เราบอกพวกพี่ๆว่าถ้าอยาก โดยกล่าวหาว่าเป็นสปาย เราบอกว่าถ้าหากว่า เป็นจริงนะคือพวกนี้ก็ได้เล่าให้ฟังว่าครอบครัวมีพ่อแล้วก็มีน้อง นะแล้วก็ โยเซฟบอกว่าเออถ้าเรื่องจริงก็พาน้องมาและในที่สุดก็กลับมาเป็นครั้งที่สอง และเมื่อกลับมาครั้งที่สองตอนที่เขากลับไปโยเซฟก็เอาถุงเงินเนี่ยใส่ไว้ใน ถุงข้าวของพวกเขาอีกแล้วก็จับพวกเขากลับมาอีก และในการเลี้ยง ก็เลี้ยงให้เบนจามินนะครับน้องคนสุดท้องนี้ได้ มากกว่าทุกคน เราก็ให้นั่งตามลำดับเรียงอายุด้วยพี่ใหญ่มาจนถึงน้องเล็ก พวกเขาก็ประหลาดใจนะครับว่าโยเซฟรู้ได้ยังไงในที่สุดโยเซฟก็เปิดเผยตัวเองนะครับหลังจากไปร้องห่มร้องไห้ นะกั้นน้ำตาไม่อยู่ พวกพี่ก็ตกใจนะครับ เสร็จแล้วโยเซฟก็ส่งพวกพี่ๆให้กลับไปหาพ่อ เอาอาหารไปเยอะแยะแล้วก็ไปเล่าให้พ่อฟัง พ่อก็ไม่เชื่อนะครับในตอนแรกเพราะว่าตอนที่ไปบอกพ่อเกี่ยวกับโยเซฟเนี่ยหลังจากขายโยเซฟไปก็ไปโกหกพ่อบอกว่าโยเซฟเนี่ยถูกสัตว์ฆ่าตายเอาเสื้อไปเป็นพยานเท็จ เพราะนั้นเราก็เห็นนะครับว่าพวก พี่นี่ก็โกหกพ่อ แล้วก็เราก็จะเห็นว่า คนที่มักจะโกหกหลอกลวงเราคือคนที่ใกล้ชิดเราที่สุดเลย บางทีเราคิดว่าคนอื่นๆนะครับไกลๆ แต่เราก็มองเห็นเองนะครับถึงความอิจฉาริษยาของพวกพี่ๆที่มีต่อน้อง โยเซฟก็ได้เป็นใหญ่นะครับอยู่ในแผ่นดินแล้วก็พ่อก็ได้อพยพยาโคบ ในที่สุดก็อพยพมาอยู่ในอียิปต์แล้วก็ได้เสียชีวิตอยู่ใน อียิปต์ ในบทสุดท้ายของปฐมกาลนะครับโยเซฟก็ตายด้วยและโยเซฟก็บอกว่าให้เอาศพของท่านเนี่ยไปฝังไว้ที่แผ่นดินคานาอันเหมือนกับพ่อ เอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องสั้นๆนะ เกี่ยวกับชีวิตของโยเซฟก็มีชีวิตที่คล้ายคลึงกับดานีเอลเนาะ คือตกอับแล้วก็ได้ดี นะฮะคือดานีเอลก็ไปเป็นเชลย แต่ในที่สุดก็ได้เป็นมหาอุปราชถึงสามสมัย โยเซฟก็เหมือนกันก็ไปเป็นทาสแล้วก็ไปติดคุก นะแต่ในที่สุดก็ได้เป็นใหญ่ สิ่งที่เราเรียนรู้กับชีวิตหรือส่วนดีของโยเซฟก็คือว่าอะไร เริ่มเลยท่านเป็นคนช่างฝันนะ นะ พวกเราส่วนใหญ่ไม่ค่อยฝันนะ เราไม่มีความคิดไม่มีจินตนาการอะไรใหม่ๆ คนที่จะไปถึงดาว หรือไปถึงดวงจันทร์ได้ก็ต้องเป็นคนที่มีความฝันนะ แต่ก็ไม่ใช่ฝันลมๆแล้งๆนะความจริงโยเซฟอาจจะไม่ได้ทำอะไรมากมายเกี่ยวกับความฝันของท่าน มันเป็นไปตามที่พระเจ้าได้ทรงวางแผนเอาไว้ แต่สำหรับพวกเราหลายคนก็เป็นคนช่างฝันแต่ไม่เป็นคนที่ทำอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ความฝันของเราเป็นความจริงนะครับเมื่อตื่นขึ้นมาก็ลงมือทำเลย นะแล้วมันก็จะกลายเป็นความจริง นะมีใครหรือเมื่อร้อยปีที่แล้วใครจะคิดนะครับว่ามนุษย์จะไปเดินบนดวงดาว และตอนนี้ คนอย่างอีลอน มัสก์นะครับก็ฝันว่าจะพามนุษย์ไปอยู่ที่ดาวอังคารจะทำได้หรือไม่ได้เราก็ไม่รู้แต่อย่างน้อยเขาก็มีความฝันอยู่เสมอ เพราะนั้นโลกนี้ เปลี่ยนแปลงไปเพราะความฝันนะ โลกเรา สิ่งที่เป็นจริงวันนี้คือความฝันของเมื่อวานนี้ นะคนในสมัยก่อนนี้ก็ฝันในหลายๆเรื่องนะครับ ว่าเรื่องนั้นจะเป็นจริงเรื่องนี้จะเป็นได้ คนที่อยู่ในสมัยนั้นก็คิดว่าเขาเพ้อเจ้อ แต่ทุกวันนี้มันก็เป็นความจริงทั้งนั้น นะเราเห็นแสงไฟเราเห็นกล้องถ่ายรูปเราเห็นรถยนต์เราเห็นเครื่องบินเราเห็นจรวดเราเห็นหลายสิ่งหลายอย่างพวกนี้ก็เป็นความฝันในอดีตทั้งนั้นนะ แต่มันกลายเป็นความจริงในวันนี้แล้วเพราะฉะนั้นไม่อยากให้พวกเรา เลิกฝันนะครับแต่ถ้าฝันอะไรแล้วก็อย่าฝันลมๆแล้งๆตื่นขึ้นมาจากความฝันก็ลงมือทำเลยครับแล้วความฝันนั้นจะเป็นความจริงถ้าไม่ลงมือทำมันก็เป็นแต่ความฝันเท่านั้นเองไม่มีวันเป็นจริงได้ อันที่สอง ส่วนดีของท่านคือท่านไว้วางใจพระเจ้า ถูกขายไปนะครับแล้วก็ทำดี แต่ ก็ยังถูก คือได้ผลตอบแทนในทางลบอ่ะ นะอายุสิบเจ็ด ไปติดคุกอยู่จนถึงอายุสามสิบนู่นเนี่ย เนี่ยท่านก็ยังไว้วางใจพระเจ้าอยู่ว่าวันหนึ่งเนี่ยท่านก็จะพ้น ตอนที่ เมียนายนะครับมาชอบท่านแล้วก็ท่านก็ถูกใส่ร้ายก็ต้องไปติดคุก ท่านก็ยังไว้วางใจพระเจ้าอยู่ว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ เดี๋ยวพระเจ้าจะอวยพรเองถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะดูกลับกับตาลปัตรไปหมดนะครับ ทำดีแทนที่จะได้ดี กลายเป็นทำดีแล้วก็ ต้องรับโทษ นะแต่ ท่านก็ไว้วางใจพระเจ้าว่าพระเจ้าจะช่วยท่านและจะทรงนำทุกสิ่งที่ท่านจับนะครับตอนอยู่ในคุกท่านทำอะไรก็ได้เกิดผลดีทั้งนั้นเลย แล้วเมื่อท่านมาเป็นถึงอุปราชนะครับก็ได้ ดีทีเดียวนะครับรุ่งโรจน์ในชีวิต ต่อไปที่สามสิ่งที่เราพูดถึงความดีนั่นคือ ประพฤติดีครับดีกว่าประพฤติชั่ว นะการที่จะไปเป็นชู้กับเมียนายเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว อีกอันหนึ่งที่เราถามก็คือว่าถ้าพี่ๆเนี่ยทำสิ่งที่เลวร้ายเนี่ยแล้วโยเซฟไปฟ้องพ่อเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีแน่นอนพวกพี่ไม่ชอบอะนะ แต่ถ้าพี่เราติดยาเสพติดไปปล้นไปฆ่าหรือไปทำสิ่งที่เลวเนี่ย ลูกก็น่าจะบอก พ่อแม่นะให้ช่วยจัดการ เกี่ยวกับ นิสัยของพวกพี่ๆเหล่านี้ แต่พวกพี่เกลียดชังแล้วก็ไม่ชอบเขา ในที่สุดก็ ขายเข้าไปนะครับ ตัวพวกพี่ตกใจกันนะครับ คิดว่าโยเซฟคงจะแก้แค้นเพราะว่า พวกเขาเอาโยเซฟมาขาย แต่โยเซฟไม่ได้คิดที่จะแก้แค้นพวกพี่แต่กลับมองว่าไง การเลวร้ายที่พวกพี่ทำกับเขานะเป็นโครงการของพระเจ้าในการที่จะช่วยชนชาติอิสราเอลนั้นรอดตาย ถ้าพระเจ้าไม่ได้ส่งโยเซฟมาหรือพวกพี่เนี่ยไม่ได้หวังร้ายต่อท่านเนี่ย นะ พวกยิวก็จะอดข้าวตายหมดนะในเจ็ดปีนั้นนะ แล้วพระเยซูก็มาเกิดจากชนชาตินี้ไม่ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นนะท่านไม่แก้แค้นแต่ไว้วางใจอย่างที่พูด นะท่านบอกว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเองพวกพี่อาจจะหวังร้ายนะ ในชีวิตของพระเยซูเหมือนกันเขาจับพระเยซูไปฆ่านะไปตรึงที่กางเขนนะนั่นหวังร้ายต่อพระเยซูนะ แต่ผลดีที่เกิดขึ้นคืออะไร มนุษย์โลกได้รับการไถ่โทษความผิดบาปนะ นะวันนั้นพระเยซูก็ยกโทษให้เขา นะคนเหล่านั้นที่จับพระองค์ไปตรึงโยเซฟก็เหมือนกันก็ยกโทษให้พวกพี่ๆนะครับถึงแม้ว่าพวกพี่หวังร้ายแล้วก็ทำร้ายท่าน อันที่ห้าสุดท้ายนะครับท่านเป็นคนมีการวางโครงการหรือวางแผนการ เมื่อกษัตริย์ฟาโรห์ตั้งท่านให้เป็นอุปราชนะครับในการที่จะดูแลจัดการเกี่ยวกับเรื่อง อาหารทั้งหลายในประเทศท่านก็วางโครงการทีเดียวว่า จะสร้างยุ้งฉางนะครับเก็บข้าวเอาไว้แล้วก็ให้คนเนี่ยมาซื้อเอาที่ดินอะไรต่ออะไรมาครั้งแรกก็มาซื้อก่อนซื้อจนไม่มีเงินแล้วในที่สุดก็เอาที่ดินมาจำนองจำนำนะครับไปมาฟาโรห์เนี่ย เป็นเจ้าของประเทศทั้งหมดเลยแล้วพวกเขาต้องส่งส่วยให้กับฟาโรห์ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็อยากจะเตือนตรงนี้นะเราพระเจ้าให้เราถวายแค่สิบเท่านั้นเองนี่ฟาโรห์เอายี่สิบนะครับทุกวันนี้เราก็เสียภาษีกันมากมายนะ ไม่ว่าเป็นจะเป็นภาษีแวตหรือภาษีรายได้ส่วนบุคคลนะครับ ภาษีอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้สรรพากรนะครับเยอะแยะไปหมด นะภาษีที่อยู่ภาษีที่ดินนะแล้วก็เสียกันเยอะแยะไปหมดเราก็ยอมเสียนะแต่พอเวลามาถวายทรัพย์ให้กับพระเจ้าเรากลับไม่ยอม นะเรากลับให้มนุษย์มากกว่าพระเจ้าซะอีก แต่ไงก็ตาม โยเซฟได้มีโครงการวางแผน นะในการที่จะ สะสมอาหารเหล่านี้เพื่อที่จะช่วย ก็มี วิสัยทัศน์นะมองอนาคตออก ครับก็อยากจะให้พวกเราช่วยกันแชร์นะเรื่องที่เราพูดคุยกันในค่ำคืนวันนี้เขียนชื่อที่อยู่นะครับแล้วก็ไซส์กับเบอร์โทรศัพท์ของท่านมาด้วยครับเราจะจัดส่ง เสื้อให้กับท่านทันทีเลยครับ